2025 Ford Mustang GT เป็นรถสปอร์ตอเมริกันที่ยังคงความดุดันและเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์เอาไว้อย่างครบถ้วน โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยดีไซน์ภายนอกที่ปรับให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น แต่ยังคงรักษาเส้นสายที่บ่งบอกความเป็น Mustang อย่างชัดเจนไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่เสริมด้วยกระจังหน้าทรงดุดันและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มความดุให้กับตัวรถ ด้านสมรรถนะ Mustang GT มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.0 ลิตร ให้กำลังมากกว่า 480 แรงม้าตอบสนองได้อย่างเร้าใจทั้งในรอบต่ำและรอบสูง ระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด รองรับโหมดการขับขี่หลากหลายเช่น Normal Sport Track และ Drag Strip ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกปรับบุคลิกของรถได้ตามความต้องการ ภายในห้องโดยสารออกแบบอย่างลงตัวด้วยการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความทันสมัย แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.4 นิ้ว และหน้าจอกลางระบบสัมผัส Sync 4 ขนาด 13.2 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ที่สามารถใช้งานได้แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และเบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มหนังช่วยให้การขับขี่เต็มไปด้วยความมั่นใจและสบาย ด้านระบบความปลอดภัย Ford Mustang GT ปี 2025 ก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Ford Company Pilot 360 เช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องมองรอบคันเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง Mustang GT รุ่นใหม่ปี 2025 จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่หลงใหลในรถสปอร์ตทรงพลัง พร้อมทั้งต้องการความล้ำสมัยทั้งในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่ที่เร้าใจบนท้องถนน